ท่านอ้น วัชเรศร พูดแล้วเรื่องเข็มกลัดติดเสื้อกลับประเทศไทย จากกรณีที่มีการพูดถึงเข็มกลัดติดหน้าอก และมีการโยงไปยังบุคคลต่างๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าขอความกรุณาอย่าเอาผมมาเชื่อมโยงกับนักการเมืองหรือพรรคการเมือง ไม่มีความปรารถนาจะยุ่งเรื่องการเมืองเลย เข็มก็เห็นประชาชนติดกันเยอะแยะ โดยก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ได้มีกระแสเกี่ยวกับเข็มกลัดแบบเดียวกับที่ท่านอ้น ติดเสื้อสูทในช่วงที่มาเมืองไทย ว่าเป็นเข็มกลัด วี วี ไอ พี และยังมีบางเพจนำภาพของท่านอ้น มาโยงกับนักการเมืองที่ติดเข็มกลัดแบบเดียวกันด้วย ก่อนที่ท่านอ้นจะออกมาโพสต์ข้อความในครั้งนี้